เมื่ออายุเริ่มมากขึ้นมนุษย์มักจะสะสมประสบการณ์ชีวิตไว้มากมายเป็นขุมทรัพย์แห่งบทเรียนที่ต้องแลกมาด้วยเวลาน้ำตาและความเปลี่ยนแปลงนานับประการในชีวิต แต่ด้วยเหตุนี้เองบางครั้งผู้สูงวัยด้วยความรักและความห่วงใยอาจเผลอปล่อยให้คำพูดของตนกลายเป็นภาระที่กดทับหัวใจลูกหลานแทนที่จะเป็นที่พึ่งพิงคำพูดที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยหากพูดไม่ถูกเวลา หรือไม่เหมาะสมก็อาจทิ้งบาดแผลที่ยากจะเยียวยาการมีชีวิตยืนยาวผ่านประสบการณ์มากมายไม่ได้หมายความว่า ต้องพูดเสมอไปการนิ่งเงียบให้ถูกเวลาการคิดก่อนพูดนั่นคือปัญญาของคนที่ผ่านโลกมามากเพราะยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องรู้ว่าความฉลาดไม่ได้อยู่ที่การต้องชนะในการสนทนาทุกครั้งกับลูกๆแต่อยู่ที่การรักษาความสงบสุขภายในครอบครัว และเพื่อรักษาสิ่งนั้นไว้มีห้าประโยคที่ผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งหากไม่ต้องการผลักไสลูกหลานให้ห่างไกลกูเป็นพ่อแม่มึงมึงต้องเชื่อฟัง คำพูดนี้ฟังดูเหมือนง่ายๆแต่กลับแบกรับน้ำหนักของอำนาจความคาดหวังและบางครั้งคือความหมดหนทางในการสื่อสารระหว่างสองรุ่นมันมักถูกพูดออกมาในช่วงเวลาที่โกรธเป็นเหมือนเบรกสุดท้ายเมื่อพ่อแม่รู้สึกว่าลูกไม่รับฟังอีกต่อไปเมื่อพวกเขากลัวว่า ลูกกำลังเดินผิดทางหรือเพียงแค่รู้สึกเจ็บปวดที่ไม่ได้รับความเคารพเหมือนเดิมแต่โชคร้ายที่คำพูดนี้แทนที่จะเชื่อมช่องว่าง กลับสร้างกำแพงเย็นชาระหว่างพ่อแม่กับลูกสำหรับพ่อแม่คำพูดนี้อาจเป็นการตอบสนองตามสัญชาตญาณเป็นการเตือนถึงบทบาทของตนเป็นการยืนยันสถานะของตนในครอบครัวสถานที่ที่พวกเขาเคยเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างงอแต่สำหรับลูกโดยเฉพาะลูกที่โตแล้วมันไม่ต่างจากการปฏิเสธที่จะรับฟังมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิดความรู้สึกและการตัดสินใจของตนไม่ได้รับการยอมรับแทนที่จะรู้สึกถึงความรักและการปกป้องพวกเขากลับรู้สึกถึงการบังคับควบคุมถึงแม้ จะไม่พูดออกมาแต่ภายในใจของลูกความร้าวรานได้เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรอยแยกของความห่างเหิน และความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ พ่อแม่บางครั้งอาจลืมไปว่าลูกไม่ได้เป็นเด็กน้อยที่เคยวิ่งเล่นอยู่รอบตัวพ่อแม่อีกต่อไปพวกเขาเติบโตผ่านความผิดพลาดผ่านประสบการณ์ และลุกขึ้นยืนด้วยตนเอง โดยไม่เอ่ยคำบ่นพวกเขามีความคิดของตัวเองมีความฝันของตัวเอง และมีบาดแผลที่บางครั้งไม่พร้อมเปิดเผยและสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่ใช่คำสั่งแต่คือความเคารพคือแววตาที่พร้อมรับฟังคำถามที่จริงใจ และการพยักหน้ารับแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่สามารถสร้างขึ้นจากการเชื่อฟังอย่างมืดบอดความรักในครอบครัวไม่อาจบังคับกันด้วยอำนาจ หรือเสียงตะคอกความผูกพันที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายยอมเดินช้าลงเปิดใจ และเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันมากขึ้นพ่อแม่ที่ฉลาดไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง เพื่อให้ได้รับความเคารพพวกเขาใช้ความนิ่งความอดทน และความเมตตาเพื่อรักษาสายใยกับลูกไว้เพราะบางคำพูดถ้าพูดออกมาเพื่อชนะสิ่งที่ต้องสูญเสียอาจเป็นความสัมพันธ์ที่เราสร้างมาทั้งชีวิตพ่อแม่อาจเป็นฝ่ายถูก แต่หากวิธีแสดงความถูกนั้นทำให้ลูกถอยห่างมันก็ไม่คุ้มค่าพ่อแม่อาจรัก แต่หากวิธีแสดงความรักนั้นทำให้ลูกอึดอัดความรักนั้นก็กลายเป็นโซ่ตรวนแทนที่จะพูดว่ากูเป็นพ่อแม่มึงมึงต้องเชื่อฟังลองพูดว่าพ่อเวแม่อยากเข้าใจลูกมากขึ้นลูกช่วยเล่าให้พ่อเวแม่ฟังได้ไหม พ่อและแม่อาจไม่เห็นด้วยแต่พ่อและแม่พร้อมรับฟังสิ่งที่ลูกอยากพูด ที่พ่อและแม่แสดงออกแบบนั้น เพราะเป็นห่วงเราเรามาช่วยกันหาทางแก้ปัญหานี้ดีไหม คำพูดเหล่านี้ไม่ได้ทำให้พ่อแม่เสียความน่าเคารพตรงกันข้าม มันสะท้อนถึงความเติบโตทางอารมณ์ความละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ และความฉลาดทางชีวิตมันทำให้ลูกไม่เพียงแค่เคารพพ่อแม่ แต่ยังอยากเข้าใกล้อยากเปิดใจ และอยากรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ด้วยหัวใจทั้งหมด ท้ายที่สุดการเป็นพ่อแม่คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่การรักษาความใกล้ชิดความไว้วางใจ และความรักกับลูกจนถึงบั้นปลายชีวิต นั่นต่างหากคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสิ่งนั้นไม่ได้มาจากการสั่ง แต่มาจากศิลปะแห่งการรับฟังและการเข้าใจ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้ สิ่งที่กลั่นมาจากประสบการณ์ความรักและการใคร่ครวญอย่างจริงใจ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าข้อความใดที่คุณชอบที่สุด หรือบทเรียนใดที่แตะต้องหัวใจคุณมากที่สุด และถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณกำลังเดินทางร่วมกับฉันในเส้นทางนี้จริงๆงั้นโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้รับฟังรู้สึก และกำลังร่วมกันส่งต่อคุณค่าที่ดีงามให้กับคนอื่นๆต่อไป เมื่อก่อนพ่อวัวแม่ลำบากขนาดไหนพวกแกเข้าใจบ้างไหม นี่คือประโยคที่พ่อแม่หลายคนเคยพูดออกมา บางครั้งในขณะที่รู้สึกน้อยใจบางครั้ง เพราะรู้สึกว่าลูกไม่เห็นค่าการเสียสละที่ตนได้ทำมา ประโยคนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกสะสมจากทั้งชีวิต เหงื่อที่หยดลงกลางทุ่งนาอาหารที่ต้องประทังด้วยมันสำปะหลังค่ำคืนที่อดนอน เพราะลูกเจ็บไข้ และความฝันที่ต้องพับเก็บไว้เพื่อดูแลครอบครัวมันคือความเจ็บปวดที่ห่อหุ้มอยู่ในคำตำหนิอ่อนๆ แต่โชคร้าย วิธีการสื่อสารกลับทำให้ลูกๆเข้าใจความรักที่ซ่อนอยู่ได้ยาก เมื่อพ่อแม่มักจะพูดถึงอดีตอันยากลำบากของตนเพื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันของลูกประโยคเหล่านั้น ก็ไม่ใช่การแบ่งปันอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นคำตัดสินที่สร้างแรงกดดันมันทำให้ลูกๆแม้จะพยายามมากแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอ ยังไม่ดีพอ และไม่เคยเทียบเท่าพ่อแม่ในอดีต และจากตรงนั้นความห่างเหินก็เริ่มก่อตัวขึ้นไม่ใช่เพราะไม่มีความรัก แต่เพราะวิธีแสดงความรักนั้นแฝงมาด้วยแรงกดดันทางจิตใจ อาจเป็นไปได้ว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้ลูกต้องรู้สึกผิด แต่อาจเพียงแค่ต้องการให้ลูกมีสัมมาคารว่าเห็นคุณค่าของชีวิต และไม่ลืมความขยัน และความอดทนในอดีต แต่เมื่ออดีตถูกนำเสนอในรูปแบบที่หนักหนาเกินไปข้อความของความรักนั้น จึงมักถูกเข้าใจผิดลูกไม่ควรต้องรู้สึกว่าอกตัญญูเพียง เพราะพวกเขาเติบโตในยุคที่สะดวกสบายกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการคือการแบ่งปันอย่างจริงใจ เพื่อจะเข้าใจเห็นใจ และเต็มใจที่จะซาบซึ้งกับสิ่งที่พ่อแม่ได้ผ่านพ้นมา สิ่งสำคัญที่พ่อแม่ควรจำไว้คือ ไม่มีใครอยากใช้ชีวิตอยู่ในหนี้ทางความรู้สึกความรักไม่ควรถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นภาระหน้าที่ เพราะหากเรายังคงใช้ความเจ็บปวดในอดีตเป็นเครื่องเตือนความสัมพันธ์ในครอบครัวจะกลายเป็นข้อตกลงที่ไม่มีคำพูด ที่ลูกจะรู้สึกว่าต้องชดใช้ หรือตอบแทนมากกว่าจะรักอย่างเป็นอิสระ แทนที่จะพูดถึงอดีตด้วยน้ำเสียงตำหนิลองเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านั้นให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่เรียบง่าย อย่างเช่นเช้าวันหนึ่งที่ต้องลงแขกเกี่ยวข้าวในสายหมอกหน้าฝนที่น้ำท่วมพัดพาไปทั้งไร่นา แต่ยังมีเสียงหัวเราะของเด็กๆในบ้านไม้ไผ่ที่เอนเอียงให้เล่าเหมือนกำลังคุยกับเพื่อนเหมือนกระซิบอย่างอ่อนโยนให้คนรุ่นหลังรู้ว่า พ่อแม่เคยมีชีวิตเช่นนั้น และวันนี้พ่อแม่มีความสุขที่ได้เห็นลูกหลานมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อพ่อแม่เล่าถึงอดีตด้วยความสงบด้วยพลังใจที่ฝ่าฟันมาลูกหลานจะไม่เพียงแค่ตั้งใจฟัง แต่พวกเขายังจะได้เรียนรู้ความเข้มแข็งการรู้คุณ และความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเรื่องเล่าเหล่านี้ จะกลายเป็นพื้นฐานของการเติบโตทั้งทางจิตใจ และจิตวิญญาณไม่ใช่ภาระที่ทำให้ลูกหลานต้องรู้สึกผิดที่เกิดมาในยุคที่มีความสะดวกสบายมากกว่า และคุณรู้ไหม เมื่อลูกหลานเติบโตในความรักที่ไม่มีแรงกดดันไม่มีคำตำหนิพวกเขาจะอยากตอบแทนด้วยหัวใจอย่างแท้จริงไม่ใช่เพราะรู้สึกจำเป็นต้องทำ แต่เพราะพวกเขาอยากทำ เพราะความรักนั้นช่างมีค่าสมควรได้รับการรักษาการดูแลและการตอบแทนจากใจจริง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนต้องการ ไม่ใช่การที่ลูกต้องเป็นหนี้บุญคุณไปตลอดชีวิต แต่คือการที่ลูกจะรักตลอดชีวิต และความรักแบบนั้นจะพลิบานได้ก็ต่อเมื่อพ่อแม่รู้จักแบ่งปันอดีตของตนในฐานะของขวัญแห่งแรงบันดาลใจ ไม่ใช่คำพิพากษาที่กักขังจิตใจ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้ สิ่งที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ความรักและการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าข้อความใดที่คุณชอบที่สุด หรือบทเรียนใดที่แตะต้องหัวใจคุณ และถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณกำลังเดินทางร่วมกับฉันในเส้นทางนี้จริงๆงั้นโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้รับฟังรู้สึก และกำลังร่วมกันส่งต่อคุณค่าที่ดีงามให้กับคนอื่นๆต่อไป กูแก่แล้วจะอยู่ได้อีกไม่นาน พวกแกก็ควรตามใจกูหน่อยสิ ประโยคนี้ฟังดูเหมือนคำพร่ำเพ้อธรรมดา เต็มไปด้วยอารมณ์ความเหนื่อยล้า และความหวังลึกๆที่ซ่อนอยู่ในใจของคนที่กำลังเดินทางเข้าสู่ปลายทางของชีวิต เป็นถ้อยคำของใครบางคนที่หวังจะได้รับความรักความใส่ใจ และความอ่อนโยนจากคนในครอบครัวในช่วงเวลาสุดท้ายของตน แต่น่าเศร้าที่ถ้อยคำนี้เมื่อเอ่ยออกมาซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัวมันอาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนความรักให้กลายเป็นภาระ เป็นคำพูดที่ค่อยๆกัดกร่อนหัวใจของลูกหลานอย่างช้าๆ มันไม่ใช่เพียงแค่การอ้อนวอนอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นแรงกดดัน เป็นภาระทางจิตใจที่หนักอึ้งซึ่งอาจทำให้ลูกหลานรู้สึกว่าความรักที่ควรให้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ต้องกลายเป็นหน้าที่ที่จำเป็นต้องทำ เมื่ออายุกลายเป็นเครื่องมือในการบีบบังคับ ผู้สูงอายุบางคนอาจไม่รู้ตัวว่าการใช้คำพูดทำนอง ฉันอาจไม่อยู่ได้นานซ้ำๆ เพื่อให้ลูกต้องยอมตามใจไม่ได้ช่วยให้เกิดความรักมากขึ้นหากแต่ทำให้เกิดความรู้สึกผิดการเปรียบเทียบระหว่างความแก่ชรากับความตาย เพื่อแลกกับการได้รับการดูแลเอาใจอาจทำให้ลูกหลานรู้สึกหวาดกลัวที่จะขัดใจหวาดกลัวว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาจะกลายเป็นคนผิดแม้ลูกจะรักพ่อแม่มากแค่ไหนแต่หากความรักนั้นต้องเดินเคียงคู่ไปกับความรู้สึกผิดความกลัวหรือความเสแสร้ง ความรักนั้นก็จะค่อยๆจืดจางลงจนเหลือแค่บทบาท ที่ต้องเล่นให้ดีเพื่อไม่ให้มีใครเสียใจความรักที่แท้จริงไม่ควรต้องอิงอยู่กับคำว่ากลัวเสียใจ ลูกหลานควรมอบความรักจากใจไม่ใช่เพราะถูกบีบบังคับด้วยคำพูดอย่างฉันจะตายแล้ว หรือฉันไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว เพราะความรักที่งอกงามจากความเข้าใจมักจะยั่งยืนกว่าความรักที่เติบโตจากความรู้สึกผิดเสมอความรักที่สุขภาพดีคือความรักที่มีอิสระเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพูดคุยแสดงออกและโอบกอดกันได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ใครเจ็บปวดหรือรู้สึกผิดพ่อแม่ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าแก่เพื่อซื้อใจลูกหลานแทนที่จะพูดว่าพวกแกควรตามใจกูหน่อยสิลองเปลี่ยนเป็นการสื่อสารอย่างเปิดใจเช่นแม่อยากให้ลูกอยู่ด้วยกันบ่อยๆเพราะแม่รู้สึกดีเวลามีลูกอยู่ใกล้ๆหรือพ่อดีใจที่ลูกยังสนใจพ่อแค่นี้พ่อก็อิ่มใจแล้ว คำพูดที่อ่อนโยนและจริงใจเหล่านี้อาจมีพลังมากกว่าเสียงเรียกร้องแบบประชดประชันหลายเท่าในบั้นปลายของชีวิตความสัมพันธ์ไม่ควรสร้างจากความกลัวแต่ควรสร้างจากความเข้าใจทุกคนล้วนปรารถนาที่จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบในอ้อมกอดของครอบครัวที่อบอุ่นไม่ใช่ในบ้านที่เต็มไปด้วยความเกรงความเงียบและความฝืนใจการยอมรับว่าลูกก็มีชีวิตของเขาเอง คือก้าวแรกของการเข้าใจอย่างแท้จริง และเมื่อพ่อแม่เปิดใจให้กับเส้นทางของลูกความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะไม่ใช่การแสดงอีกต่อไป แต่จะเป็นพื้นที่แห่งความรักที่แท้จริงเพราะสุดท้ายแล้วลูกไม่ได้อยากหนีห่างพ่อแม่เพียงแต่ลูกไม่อยากต้องใช้ชีวิตกับความรู้สึกผิดตลอดเวลาความจริงคือไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ใช้ความตายเป็นเครื่องมือผูกมัดลูกหลานแม่จะรักมากแค่ไหนก็มีความรู้สึกมีความกดดันมีเรื่องราวในใจที่ไม่อาจเอ่ยได้หากทุกครั้งที่อยู่กับพ่อแม่ต้องได้ยินคำว่าตายเสียใจ หรือวันสุดท้ายของชีวิตความใกล้ชิดนั้นจะไม่ใช่ความสุขอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นคอความหวาดกลัว และในที่สุดสิ่งที่น่ากลัวอาจไม่ใช่การพลัดพราก แต่เป็นความรู้สึกอึดอัดในขณะที่ยังอยู่ด้วยกันสิ่งที่พ่อแม่จริงๆต้องการอาจไม่ใช่การที่ลูกต้องตามใจทุกเรื่องแต่คือการได้อยู่ท่ามกลางความรักอย่างแท้จริงได้เห็นสายตาที่อบอุ่นนอได้ฟังคำถามไถ่ที่จริงใจ และได้สัมผัสถึงความใส่ใจจากหัวใจของลูกหลานและสิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพ่อแม่ยอมให้ลูกได้รักอย่างเสรีไม่ใช่ด้วยคำพูดที่บีบบังคับหากคุณอายุมากขึ้นหากเวลาข้างหน้ามีไม่มากสิ่งที่คุณควรทำ ไม่ใช่ดึงความรักกลับมาด้วยน้ำตาแต่คือการปลูกความผูกพันด้วยความเข้าใจพูดให้มากขึ้นถึงสิ่งที่คุณรักความสุขเล็กๆในแต่ละวันความโดดเดี่ยวที่อยากให้ใครสักคนร่วมรับฟังไม่ใช่พูดแต่เรื่องการจากลาเหมือนคำขู่ให้ช่วงบั้นปลายอของชีวิตเป็นช่วงเวลาอันสงบที่ครอบครัวนั่งอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนไม่ใช่เหมือนเจ้าหนี้และลูกหนี้ที่ต้องชดใช้ความรักให้หมดก่อนจะสายเกินไป ความชราไม่ควรเป็นข้ออ้างในการเรียกร้องความสำคัญแต่ควรเป็นสัญญาณที่บอกให้ทุกคนในบ้านรู้ว่า ต้องรักกันให้มากขึ้นในเวลาที่ยังมีและคุณเอง ด้วยประสบการณ์และความเมตตาควรเป็นผู้ที่ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักด้วยวิธีที่คุณเลือกเผชิญความแก่ อย่างไม่กล่าวโทษไม่ข่มขู่ไม่เรียกร้องแต่ด้วยความเมตตาความใจเย็นและความเข้าใจเพราะเมื่อคุณเลือกที่จะเงียบและรักเลือกที่จะยิ้มและรอเลือกที่จะเข้าใจแทนการเรียกร้อง ลูกหลานจะเข้ามาใกล้ด้วยความสมัครใจไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะหัวใจและในหัวใจนั้นคุณจะไม่ใช่คนแก่ที่รอวันหมดลมหายใจ แต่คือคนที่เขารักและอยากอยู่ใกล้เสมอไม่ว่าจะมีเวลาเหลืออีกกี่ปีในชีวิตเราได้แบ่งปันบทเรียนบางอย่างในวิดีโอนี้สิ่งที่กลั่นมาจากประสบการณ์ความรักและการใคร่ครวญอย่างจริงใจหากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าข้อความใดที่คุณชอบที่สุด หรือบทเรียนใดที่แตะต้องหัวใจคุณ และถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณกำลังเดินทางร่วมกับฉันในเส้นทางนี้จริงๆงั้นโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความว่า ฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้รับฟังรู้สึกและกำลังร่วมกันส่งต่อคุณค่าที่ดีงามให้กับคนอื่นๆต่อไป พวกแกไม่มีวันเข้าใจฉันหรอกประโยคนี้ฟังเผินๆอาจดูเหมือนคำบ่นเป็นเสียงถอนหายใจของผู้สูงวัยที่รู้สึกกอเหมือนถูกทอดทิ้งในบ้านของตัวเองแต่อันที่จริงมันคือการปิดประตูแห่งความเข้าใจ และการเชื่อมโยงกับคนในครอบครัวเมื่อพ่อแม่พูดว่าลูก ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่แค่คำตำหนิแต่มันคือข้อความที่เจ็บปวดฉันเลิกหวังแล้วอาจเพราะพ่อแม่รู้สึกโดดเดี่ยวในยุคสมัยใหม่ที่เทคโนโลยีความคิดสมัยใหม่ และวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ ทำให้พวกเขารู้สึกล้าหลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่แทนที่จะพูดความรู้สึกอย่างอ่อนโยนพ่อแม่กลับเลือกปิดประตูของการเชื่อมต่อประโยคนี้ จึงไม่ต่างจากการสร้างกำแพงกั้นขึ้นมาไม่ใช่เพราะลูกไม่อยากเข้าใจแต่เพราะพ่อแม่ไม่ยื่นมือให้ลูกได้เข้ามาใกล้แท้จริงแล้วลูกไม่ได้ใจร้ายเสมอไปพวกเขาแค่ยุ่งวุ่นวายและบางครั้งก็เงอะงะในการแสดงความรู้สึกแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่รักความรักในครอบครัวไม่เคยตายเพราะขาดความรู้สึกแต่มักจะค่อยยอจางหายไปเพราะความเงียบและคำพูดที่บั่นทอนหัวใจเมื่อคนหนึ่งปิดใจแล้วตัดสินว่าไม่มีใครเข้าใจความพยายามใดๆก็ยากที่จะเข้าถึงหรือถูกยอมรับพ่อแม่บางคนลืมไปว่าลูกไม่สามารถเข้าใจได้เลยหากพวกเขาไม่เปิดโอกาสให้เข้าใจและโอกาสนั้นจะเกิดขึ้นจากการเปิดใจจากการพูดคุยอย่างจริงใจจากการพยักหน้าอย่างอ่อนโยนแทนที่จะเป็นคำตำหนิหากคุณเอาแต่พูดว่า พวกแกไม่เข้าใจฉันหรอกนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังกักขังตัวเองอยู่ในความโดดเดี่ยวที่คุณสร้างขึ้น ความแตกต่างระหว่างรุ่นเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ลูกโตมาในโลกที่ต่างกันมีการศึกษาต่างกันถูกหล่อหลอมด้วยบริบทที่ต่างกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีหัวใจสิ่งที่ขัดขวางความเข้าใจมากที่สุดคือการปฏิเสธการรับฟัง และสิ่งที่เยียวยาหัวใจได้เร็วที่สุดคือคำพูดอ่อนโยนอ้อมกอดเบาๆหรือแววตาที่แสดงความเชื่อใจแทนที่จะพูดว่าพวกแกไม่มีวันเข้าใจฉันหรอกลองพูดว่าพ่อและแม่รู้สึกว่ายากที่จะพูดเรื่องนี้แต่พ่อและแม่อยากรู้ว่าลูกคิดอย่างไรพ่อและแม่ไม่แน่ใจว่า ลูกจะเข้าใจทั้งหมดไหมแต่พ่อและแม่อยากให้ลูกรู้ว่าตอนนี้พ่อและแม่รู้สึกอย่างไรเรานั่งคุยกันหน่อยได้ไหมพ่อแม่ก็อยากเข้าใจลูกเหมือนกันนะเพียงแค่เปลี่ยนคำพูดนิดเดียวสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาอาจมากเกินกว่าที่คุณคาดหวังเพราะปัญหาไม่ใช่ลูกไม่อยากเข้าใจ แต่พวกเขากำลังรอให้คุณเปิดทางเข้าสู่โลกภายในใจของคุณโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณเก็บไว้เงียบๆตลอดหลายสิบปีพ่อแม่ทุกคนต่างมีหนังสือชีวิตที่ล้ำค่า เต็มไปด้วยบทแห่งความเสียสละความลำบากการสูญเสีย และความฝันที่ยังไม่สมหวังหากคุณพร้อมเปิดหนังสือนั้นด้วยใจสงบและจริงใจคุณจะพบว่าลูกๆไม่เพียงเข้าใจแต่ยังซาบซึ้งรักและอยากร่วมทางกับคุณมากกว่าที่คุณคิดเพราะความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบขอแค่เพียงจริงใจ และเปิดใจพอที่จะให้หัวใจดวงหนึ่งได้สัมผัสถึงอีกดวงหนึ่งหนึ่งในสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตครอบครัวคือ เมื่อความรักถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นภาระเมื่อความรักซึ่งควรเป็นที่พักใจและเป็นแรงบันดาลใจกลับกลายเป็นพันธะที่เต็มไปด้วยแรงกดดันความคาดหวัง และความหวาดกลัวความอบอุ่นของครอบครัว ซึ่งเคยเป็นสถานที่ปลอดภัยอาจกลายเป็นสนามรบเงียบๆที่ลูกต้องใช้พลังทั้งหมดเพียงเพื่อไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจลูกต้องเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงต้องสร้างใบหน้าอีกใบ เพื่อให้ครอบครัวพอใจทั้งที่ข้างในกำลังเจ็บปวดและอ่อนแอ เมื่อความสัมพันธ์ภายในครอบครัวตั้งอยู่บนพื้นฐานของความกลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวทำให้ผิดหวังกลัวทำให้เสียใจหรือกลัวไม่ได้รับความรักอีกต่อไปมันก็ไม่ใช่ความผูกพันอีกต่อไปแล้ว แต่มนอคือ ความอดทนอย่างเงียบงันไม่มีใครอยากมีชีวิตที่ต้องปิดบังตัวตนของตนเองไม่มีใครอยากรู้สึกผิดเพียงเพราะเขาพยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองผู้สูงวัยจำเป็นต้องเข้าใจว่าความรักไม่ใช่อาวุธเพื่อควบคุมชีวิตของลูกการบอกว่าฉันรักเธอแล้วตามมาด้วยการตั้งกฎเกณฑ์บีบบังคับหรือใช้ความเสียสละในอดีตเป็นเครื่องมือบีบให้ลูกตอบแทนความรักนั้นไม่ได้เป็นการแสดงความรักอย่างแท้จริงหากแต่เป็นการยึดเหนี่ยวลูกไว้ในกรอบที่เราสร้างขึ้นโดยลืมไปว่าลูกก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจมีความฝันมีความคิดของตนเองความเสียสละของพ่อแม่คือสิ่งสูงค่าไม่มีใครปฏิเสธความเหนื่อยยากของคนเป็นพ่อแม่แต่การเสียสละนั้นควรมีหลักฐานมาจากความรักไม่ใช่เพื่อให้ลูกต้องตอบแทนด้วยชีวิตการเติบโตของลูกไม่ควรถูกจำกัดด้วยคำว่าบุญคุณ จนทำให้เขาหวาดกลัวที่จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง พ่อแม่ไม่สามารถมีชีวิตแทนลูกได้และไม่ควรคาดหวังให้ลูกใช้ชีวิตเป็นสำเนาของตนเองลูกมีเส้นทางของเขาเองมีความฝันมีความกลัวมีแรงบันดาลใจที่อาจไม่เหมือนกัน และเขาต้องเรียนรู้ที่จะล้มและลุกด้วยตัวของเขาเองต้องผ่านการตัดสินใจผิดพลาดต้องเจอทางตันต้องเรียนรู้บทเรียนของชีวิตด้วยความเจ็บปวดนั่นคือกระบวนการของการเติบโต ที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้สิ่งที่พ่อแม่ควรมอบให้ลูกคือพื้นที่และความเข้าใจ ลูกต้องการความรักที่ไม่ตีกรอบต้องการการสนับสนุนที่ไม่กดดัน และต้องการการยอมรับแม้ในวันที่เขายังไม่เป็นดั่งที่หวังความรักที่แท้จริงไม่ต้องการให้คนที่เรารักเปลี่ยนตัวเองเพื่อตอบสนองเราแต่คือการอยู่เคียงข้างแม้เขาจะต่างจากสิ่งที่เราคาดหวังเพราะในท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวจะยั่งยืนได้ไม่ใช่เพราะคำว่ากตัญญูแต่เพราะคำว่าเข้าใจจงให้การเสียสละของคุณเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่โซ่ตรวนที่ทำให้ลูกกลัวและถอยห่าง ให้ลูกมีอิสระที่จะเป็นตัวของเขาเองพร้อมกับรู้สึกได้ถึงความรักและการอยู่เคียงข้างของพ่อแม่ ไม่ใช่ผ่านการควบคุม แต่ผ่านการยอมรับและความไว้ใจ แทนที่จะพูดว่า พ่อแม่เสียสละมาทั้งชีวิตพวกแกห้ามทำให้พ่อแม่เสียใจ ลองพูดว่า พ่อแม่หวังแค่ให้ลูกมีความสุข และเชื่อว่าลูกจะเลือกทางที่ดีที่สุด พ่อแม่เคยผ่านช่วงเวลายากลำบากมาเลยหวังแค่ให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีกว่า พ่อแม่อาจไม่เข้าใจลูกทั้งหมด แต่พ่อแม่อยู่ตรงนี้เสมอเมื่อใดที่ลูกต้องการ คำพูดเหล่านี้ไม่ทำให้ความรักของพ่อแม่ลดน้อยลงเลย ตรงกันข้ามมันทำให้ลูกสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของความรักนั้นไม่ใช่เป็นหนี้ที่ต้องชดใช้ แต่เป็นแรงผลักดันให้เขาอยากมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่อบอุ่น และรู้สึกซาบซึ้งจากใจจริง สุดท้ายแล้วการเป็นพ่อแม่ไม่ใช่เพื่อรอการตอบแทน แต่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก และเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งเมล็ดเหล่านั้นจะออกดอกผลไม่ใช่ด้วยพันธะหรือภาระ แต่ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสมัครใจจากลูกหลาน และนั่นแหละคือความผูกพันที่แท้จริง ไม่ต้องมีภาระไม่ต้องมีเงื่อนไขขอแค่เปิดใจ แล้วความรักจะหาทางกลับมาเอง ความฉลาดคือการรู้ว่าเมื่อไรควรเงียบ ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องพูดไม่ใช่ทุกความจริงต้องเอาชนะ และไม่ใช่ทุกความเงียบคือความพ่ายแพ้บางช่วงเวลาในชีวิต โดยเฉพาะในครอบครัว การเงียบในเวลาที่เหมาะสมไม่ใช่แค่ความสงบ แต่คือสัญญาณของความเข้าใจและความรักอย่างลึกซึ้ง คนที่ผ่านโลกมามากไม่จำเป็นต้องพูดมาก พวกเขาไม่ต้องกดดันใครไม่ต้องชนะในทุกบทสนทนา เพื่อยืนยันความถูกต้อง เพราะพวกเขาเข้าใจว่า บางคำพูดแม้จะจริงแต่ก็อาจทำร้ายหัวใจของคนฟังบางความคิดเห็นแม้ จะมีพื้นฐานจากประสบการณ์แต่ถ้าไม่พูดให้ถูกเวลาก็อาจกลายเป็นกำแพงไม่ใช่สะพานเชื่อมใจ เมื่อคุณเงียบเพื่อฟังคุณไม่ได้เสียเสียงของตน คุณกำลังให้พื้นที่ให้คนตรงหน้าได้เปิดใจ โดยเฉพาะกับลูกหลานที่โตแล้วกำลังสับสนกับชีวิต และต้องการเพื่อนร่วมทางมากกว่าผู้คุมไม้เรียวในช่วงเวลาเหล่านั้นความเงียบของคุณไม่ลดทอนอำนาจใดๆ แต่มันกลับแสดงออกถึงความเมตตามันทำให้ลูกหลานรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้คุณ ไม่กลัวถูกตำหนิไม่หวั่นถูกวิจารณ์แต่รู้สึกถึงการกลับบ้านในหัวใจที่อบอุ่นและรับฟัง ความเงียบไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือการรู้จักหยุดให้ทันเวลา รู้ว่าแค่คำพูดในยามโกรธอาจพังสิ่งที่ใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างมารู้ว่าเพียงแค่สีหน้า หรือคำพูดเฉียบขาดก็อาจทำลายความเชื่อใจของลูกหลาน และรู้ว่า บางครั้งสิ่งเดียวที่คนที่เรารักต้องการคือการพยักหน้าเบาๆการจับมือแน่นๆ หรือสายตาอบอุ่นจากพ่อแม่ที่เข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ผู้สูงวัยไม่ต้องชนะทุกการสนทนา แค่รักษาความอบอุ่นในสายตาความเป็นมิตรในทุกการพบเจอ และความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ที่ร่วมกันผ่านมาทั้งชีวิต และการจะมีสิ่งเหล่านี้ไว้ได้ไม่ใช่เพราะคำพูดเก่งหรือเหตุผลแน่น แต่เพราะคุณรู้ว่าเมื่อไรควรพูดและเมื่อไรควรเงียบ ให้ความเงียบของคุณเป็นเครื่องหมายของปัญญา ไม่ใช่กำแพงของความห่างเหิน ให้ลูกหลานรู้ว่า ปู่ย่าพ่อแม่ไม่เพียงเป็นผู้มีประสบการณ์ แต่ยังเป็นผู้เข้าใจโลกเข้าใจคน และเข้าใจใจ และบ่อยครั้งความฉลาดเช่นนี้ไม่ได้แสดงออกผ่านคำสั่งสอน แต่มาจากความสงบนิ่งความอ่อนโยน และสายตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่ต้องพูดออกมา เพราะบางครั้งความรักที่ลึกที่สุดไม่ใช่การพูดให้ได้หมด ไม่ใช่การอธิบายจนอีกฝ่ายยอมตาม แต่คือการเงียบเพื่อฟังเงียบเพื่อเข้าใจ และเงียบเพื่อรักษาสิ่งสำคัญที่สุดในบ้านหลังหนึ่ง นั่นคือ ความสงบความผูกพันและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้แล้ว มีบทเรียนหรือแง่คิดใดบ้างที่แตะหัวใจคุณ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงหรือช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณในทางใดบ้าง ฉันอยากชวนคุณแบ่งปันความรู้สึกความคิด หรือสิ่งที่คุณตั้งใจจะนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน เพียงแค่แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในฐานะผู้เดินทางบนเส้นทางชีวิตเดียวกัน และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ และบทเรียนใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากในทุกสัปดาห์